เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ รายการนี้เป็นความร่วมมือของวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กับสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยดำเนินรายการโดยผมสุปันรักเชื้อครับวันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคลนะครับเป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ขึ้น ครองราชย์แล้วก็โดยปกติแล้วรัฐบาลจะมีการจัดงานพระราชพิธีเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่สิบแต่ว่าปีนี้ทางรัฐบาลประกาศงดจัดงาน นะครับแล้วก็ เรื่องของงาน สันนิบาตสโมสรด้วยเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระราชินีนั้นเสด็จไปร่วมงานพระราชพิธี การขึ้นครองราชย์ของเจ้าฟ้าชายชาของอังกฤษนะครับก็เดินทาง ไปร่วมงานพระราชพิธีที่อังกฤษนะครับทางรัฐบาลเลยของดจัดงานพระราชพิธีแล้วก็งานสันนิบาตสโมสรนะครับ พูดถึงเรื่องของ วันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับวันฉัตรมงคลแม้ว่ารัฐบาล จะงดการจัดงานพระราชพิธีแล้วก็งานสันนิบาตสโมสร แต่ว่าเรื่องของวันหยุด ก็ยังเป็นวันหยุดทั้งหยุดราชการแล้วก็วันหยุดภาคเอกชนแล้วก็วันหยุดธนาคารนะครับอันนี้ก็นำมาเรียนให้กับแฟนๆรายการ ได้ทราบกัน พูดถึงเรื่องของจับกระแสสื่อวันนี้วันที่สี่แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันที่ห้า นะครับแล้วก็วันที่หก แล้วก็วันที่เจ็ด ซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง วันสำคัญที่ว่านั่นนั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้า ทั้งนอกเขตและในเขต ผมคิดว่าท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสหลายท่านอาจจะลงทะเบียน ในการเลือกตั้งล่วงหน้า ทั้งในเขตและนอกเขตไปแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ตอนนี้ในเบื้องต้น นะครับหลังจากที่ได้เช็ครายชื่อแล้วว่าตัวเองได้ลงทะเบียน นะครับในการเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตและนอกเขตแล้วเนี่ยนะครับแล้วได้รับการตอบรับแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำตอนนี้คือเช็คก่อน นะครับว่าหน่วยเลือกตั้ง ที่ท่านจะต้องไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขาแจ้งมาเนี่ย นะครับหรือที่ท่านลงทะเบียนเนี่ยอยู่ที่ไหน ดูซักซ้อมทำความเข้าใจเรื่องของการเดินทางเรื่องสถานที่ตั้งให้ชัดเจน เมื่อรู้แล้วสิ่งที่จะต้องเตรียมต่อไปนั้นก็คือ นะครับ ตรวจสอบบัตรประชาชน อยู่ที่ตัวเราไหม หรือว่าไปทำธุระไว้ที่อื่น นะครับแล้วเก็บกลับมาหรือยังหรือหายได้แจ้งหายทำใหม่หรือยังแต่ถ้าแจ้งหายทำใหม่ตอนนี้อาจจะดูยุ่งยากสักนิดหนึ่งก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะมันต้องมีกระบวนการตรวจสอบหรือ ท่านที่เป็นข้าราชการบัตรข้าราชการอยู่ไหน นะฮะหรือใบขับขี่ ก็สามารถที่จะใช้ทดแทนได้หรือเอกสารทางราชการ ที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตัวท่าน เมื่อเตรียมเอกสารพร้อมแล้วนะครับสำรวจ พื้นที่นะครับว่าหน่วยที่ท่านจะต้องไปเลือกตั้งเขตที่ท่านจะไปเลือกตั้งนั้นอยู่ที่ไหน ก็ต้องมาดูอยู่ กันต่ออีกนะครับว่าบรรดาสส ผู้สมัครนะครับผู้สมัครสสที่ท่านจะเลือกตั้ง ในเขตของท่านนั้นเบอร์อะไร แล้วก็พรรคที่ท่านจะเลือกเนี่ยเบอร์อะไร ต้องจำให้แม่นนะ นะครับ แม้ว่าจะจดใส่มืออะไรไปได้แต่ก็ไม่พึงกระทำนะครับเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหากันในคูหากาบัตรเลือกตั้งนะครับพอ รู้แล้วว่าเราจะต้องไปเลือกตั้งที่ไหน แล้วก็มีเอกสารแสดงตัวแสดงสิทธิ์ยืนยันการเลือกตั้งแล้ว วันที่เจ็ดวันอาทิตย์ก็เดินทางไปเลือกตั้ง เดินทางไปเลือกตั้งเนี่ยนะครับไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง ตรงบอร์ดหรือกระดานที่เขาติด ว่าด้วยสสนะครับ แบบเขต ที่บ้านท่านอ่ะเขาเบอร์อะไร เขาจะมีถ้าไปเลือกตั้งนะครับเขาเลือกตั้งล่วงหน้าเขาจะมีเป็นพืชเลยนะ จังหวัดไหนเขตไหนนะครับมีเบอร์อะไรบ้างนะครับแล้วพรรคไหนส่งลงสมัครบ้างนะครับไปเช็คได้ที่นั่นเลยเพราะบางคน ไม่รู้ไงว่าสสในเขตบ้านตัวเองเนี่ยเบอร์อะไร แต่บางคนก็ไหวแววนะโทรไปถามญาติที่ต่างจังหวัดก่อนเอ๊ะไอ้ผู้สมัครเบอร์นี้ นะครับ ไอ้ผู้สมัครอ่าผู้สมัครบ้านเราเนี่ยมีเบอร์อะไรบ้าง ของพรรคเนี่ยส่งไหม ที่บ้านเราเขตเรามีใครบ้างนะครับทางบ้านก็จะบอกมานะ เข้าคูหา กาบัตรเลือกตั้ง อย่าลืมนะครับเข้าไปในคูหาแสดงหลักฐานยืนยันตัวตนแล้วเซ็นชื่อว่าไปใช้สิทธิ์แล้วท่านจะได้รับบัตรสองใบ คือบัตรแบบเลือกสสเขตแล้วก็เลือกสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ นะครับ กาเสร็จสับเรียบร้อยพับบัตรเรียบร้อยเอาไปหย่อนลงตู้ใส่บัตร ห้ามถ่ายรูป หรือห้ามทำตำหนิ อะไรในบัตรเลือกตั้งโดยเด็ดขาด นะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นบัตรเสียหรือว่าจะทำบัตรเลือกตั้งเสียหายจะกลายเป็นการทำลายทรัพย์สินของราชการมีความผิดทางกฎหมายอีกนะครับอันนี้ก็เอามาบอกเอามาย้ำ เอามาเตือนกัน เพื่อที่จะให้ได้ใช้สิทธิ์ นะครับโดยไม่ติดขัดอะไร อันนี้ว่าด้วยเรื่องของการเตรียมตัวไปเลือกตั้งแล้วก็การเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งนะครับ อันนี้ผมคิดว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้อยู่แล้วแต่จะช่วยขยายนะครับช่วยกันอธิบายให้กับคนในครอบครัวด้วยก็จะดีเพราะว่าบางคน นะครับอาจจะมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนะครับเพราะว่าอายุเพิ่งถึงเกณฑ์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากจะบอกต่อและให้บอกต่อกันไปนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับมีห้อยท้ายมานิดหนึ่ง เมื่อวานนี้ศาลฎีกาได้ตัดสินคืนสิทธิ์ การเลือกตั้งให้กับคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ผู้สมัครของประชาธิปัตย์ในเขตสองจังหวัดนครนายก ตำรวจก็วินิจฉัยแล้วอะนะครับอ้าว ประธานโทษนะศาลเขาวินิจฉัยแล้ว เขาก็บอกว่ามีหุ้นอยู่เท่านี้คงไม่สามารถสั่งให้ บริษัทมือถือที่คุณชาญชัยมีหุ้นอยู่เนี่ย ไปดำเนินการอะไรให้เอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพรรคได้หรอก นะฮะเขาก็เลยตัดสินใจคืนเขาก็เลยตัดสินคืนสิทธิ์ให้ นะฮะ ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเป็นข่าวคึกโครมใหญ่โต กันมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือกรณีของแอมไซยาไนด์เนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ย ตำรวจเตรียมออกหมายจับคดีที่สิบห้าอันนี้ข่าวมาล่าสุดเลยนะ เตรียมออกหมายจับคดีที่สิบห้า ส่วนอดีตสามี ที่เป็นตำรวจยศพันตำรวจโทนั้นเนี่ยทางตำรวจเขาออกมา แถลงชี้แจงแบบนี้ว่าแม้จะมีการหย่ากันทางกฎหมายแล้วแต่ นะครับก็ยังอยู่ร่วมกัน นะครับฉันสามีภรรยา แล้วก็จากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็พบว่า อดีตสามีซึ่งมีซึ่งเป็นนายตำรวจยศ พันตำรวจโทท่านนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เมื่อวานก็เลยมีการออกหมายจับ พออดีตสามียศพันตำรวจโทท่านนี้รู้ว่าตัวเองออกหมายจับก็เดินทางเข้ามอบตัว เมื่อวานนี้ก็มีการสอบมาราธอนกัน แล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากอดีตสามีคุณแอมที่เป็น นะครับตำรวจยศพันตำรวจโทเนี่ย ได้ข้อมูลมาอีกเจ็ดหน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วก็ทางสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะครับ ก็บอกว่า จะมีการโอนคดีนี้ไปให้ทาง ตำรวจกองปราบเข้ามารับผิดชอบทำคดีโดยให้ในส่วนของพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพานเนี่ยเป็นหัวหน้าในการดำเนินคดี เป็นหัวหน้าในการทำคดีเพราะถือว่าจับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น ทางตำรวจกองปราบเองเขาก็บอกว่าเขาพร้อมในการที่จะรับโอนคดี เพราะตอนแรกเริ่มในการสืบ คดีเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ลงไปทำงานร่วมด้วยอยู่แล้วกับตำรวจในพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าโอนมาให้ในส่วนของตำรวจกองปราบทำคดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ทางผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า วันจันทร์สัปดาห์หน้า น่าจะมีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมได้อีก เนี่ยนะฮะ ตอนนี้เองเนี่ยเขาก็จับตาดูกันคดีนี้ว่าจะสาวไปถึงไหนแล้วก็มีใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็วันนี้ก็ได้นำนะครับอดีตสามีคุณแอม ซึ่งมียศพันตำรวจโทเนี่ยไปฝากขัง แล้วก็จะดำเนินการในการที่จะสืบสวนสอบสวน ของคดีนะครับว่ามันมีความคืบหน้าและเกี่ยวโยงไปถึงใคร ตอนนี้เนี่ยนะครับเตรียมออกหมายจับคดีที่สิบห้านะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีมาสิบสี่คดี จะมีกี่เหตุการณ์จะมี กี่ เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็คุณแอมเข้าไปมีส่วน เกี่ยวพันด้วยเนี่ย ตอนนี้ตำรวจเขาออกหมายจับ นะครับ แค่สิบห้าคดี ตอนนี้นะจากสำนวนการสอบสวนตอนนี้พยานหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้ได้เพียงสิบห้าคดี ไอ้ที่เสนอกันทางโซเชียลเสนอกัน ว่า มีคนตายเท่านั้นเท่านี้เนี่ย อันนั้นยังเป็นเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ มีการตั้งข้อสงสัยว่าคุณแอมจะเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นเวลา นะครับนำไปโพสต์นำไปสื่อสารอะไรผ่านโซเชียลเนี่ย ต้องระมัดระวัง เพราะอาจจะถูกแจ้งดำเนินการทางกฎหมายก็ได้นะครับตอนนี้เอาที่ตำรวจเขาแจ้งเป็นคดีเนี่ย นะครับสิบสี่คดีแล้วก็เตรียมจะออกหมายจับคดีที่สิบห้า นะครับ เข้าใจตรงกันนะนะผมกลัวจริงๆกลัวว่าพี่น้องประชาชนคนที่เล่น Facebook เล่น Twitter เล่น ไลน์ อะไรเนี่ยนะครับแล้วจะไปโพสต์ นะครับ หรือพวกยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ย นะครับไปทำช่อง Channel ของตัวเองแล้วเผลอหยิบข้อมูลไปแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วไปสื่อสารเนี่ย มันจะมีผลกระทบ ทางกฎหมายก็คืออาจจะถูกผู้ที่เสียหายเขาดำเนินคดีทางกฎหมายก็ได้ ก็เลยเอามาพูดเอามาย้ำเตือนกันนะครับ พูดถึงเรื่องของความคืบหน้าคดีแอมไซยาไนด์แล้วไปดูเรื่องนี้กันซะหน่อย นะผมก็หยิบมาเล่าหยิบมาบอกเพราะว่ากังวลว่า ในส่วนของประชาชนเนี่ยนะครับจะ ไม่เข้าใจ แล้วก็จะไปต่อว่ากันผิดๆถูกๆหรือบางคนเนี่ย อาจจะกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ เรื่องของคนจนมันเป็นเรื่องใหญ่ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ที่จะหยิบนำมาเล่าหยิบมาบอกทำความเข้าใจกันก็คือว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาแจกแจงแนวทางการโอนเงิน นะครับกรณีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์อ่ะเขาทำอย่างไรนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ออกมา ให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่า จากกรณีที่โครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการปรับใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทำให้ต้องมีการเปิดบัญชีและผูกบัตรบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนใหม่ครั้งนั้น เมื่อวันที่สองพฤษภาคม ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการประชารัฐ สวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ได้มีการกำหนดแนวทางการโอนเงินสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการที่ยังไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน ไว้ดังนี้อ่ะจะได้ไม่ต้องกังวลกันบางคนบอกโอ้ยเนี่ยผ่านแล้วแต่ยังไม่ได้มีบัญชีพร้อมเพย์แล้วเขาจะโอนเงินอย่างไรอะไรอย่างไงไม่เป็นไร นะครับและผู้ที่ล้มละลายอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับทางโฆษกเขาออกมาแถลงชี้แจงแล้วผมก็เลยหยิบมานำเสนอนะครับในกลุ่ม พี่น้องคนพิการนะครับที่มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการนะครับของอปท นะครับ เดือนละแปดร้อยบาทเนี่ยอปทก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเดือนละแปดร้อยบาทเนี่ย และผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ซึ่งจะได้รับเงินเพิ่มเติมเบี้ย ความพิการอีกเดือนละสองร้อยบาทนั้น มีทั้งหมดเนี่ยจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย ทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางจะดำเนินการโอนเงินเพิ่มเติมเบี้ยความพิการเดือนละสองร้อยบาทผ่านช่องทางต่อไปนี้ ในกรณีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนณวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ก็มีที่จะต้องโอนผ่านเนี่ยก็จำนวนนะครับ แปดจุดเจ็ดหนึ่ง แสนราย นะฮะ ก็ แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ละอ่า หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพัน ราย ได้ทำการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ซึ่งกลุ่มนี้ได้รับเงินเพิ่มเติมเบี้ย คนพิการตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ โอนไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว สองกรณีที่ไม่สามารถรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้เนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองแสน สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย ทางธนาคารทางกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากเดิม ที่ใช้รับเบี้ยความพิการ จากอปทเดือนละแปดร้อยบาทอ่ะคือถ้ามีบัญชีเดิมอยู่ เขาก็จะโอนเข้าบัญชีเดิม จะโอนในเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนนี้แต่ย้อนหลังไปถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยนะฮะก็เท่ากับว่าจะได้รับ เบี้ย คนพิการเนี่ยสองเดือนสำหรับคนที่ไม่ได้มี นะครับบัญชีพร้อมเพย์นะยังใช้บัญชีเดิมที่เคยได้รับเงินจากอปทอยู่ สามผู้รับเบี้ยความพิการจากอปทเดือนละแปดร้อยบาท นะครับ เป็นเงินสดเนี่ย ก่อนหน้ามีรับมีรับเป็นเงินสดด้วยก็จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่เปิดและผูกกับเลขประจำตัวบัตรประชาชนที่ทำขึ้นมาใหม่โดยขอร่วมมือจากโดยขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับคณะผู้บริหาร การคลังประจำจังหวัด ธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์และธนาคารออมสินลงพื้นที่เพื่อเปิดบัญชีเงินฝากและผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนแก่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาตามคุณสมบัติโครงการ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอ้นี่ให้บริการถึงบ้านเลยนะ นะครับให้บริการถึงบ้านเลย นะฮะ เขาบอกว่าจำนวนนี้มีอยู่นะครับผู้พิการจำนวนนี้มีอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายนะฮะ แล้วก็จะโอนพอเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บโอนย้อนหลังให้เลยสองเดือนเหมือนกันในส่วนของคนที่ล้มละลาย หรือคนคนที่ล้มละลายเนี่ยก็จะต้องไปยื่น นะครับขอเปิดบัญชี นะครับ โดย กระทรวงการคลังเขาได้หารือแล้วหารือกับ ในส่วนของ คนที่ดูแลนะครับหน่วยงานที่ดูแลบุคคลล้มละลายเนี่ยนะครับ ตามโครงการจะต้องติดต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เพื่อขอเปิดบัญชีเงินฝากสำหรับผู้รับสวัสดิการตามโครงการต่อไปนะครับกำลังดำเนินการประสานงานกัน เพราะว่าบางคนที่เขาถูกพิทักษ์ทรัพย์นี่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ทีนี้ตามโครงการบัตรสวัสดิการรัฐก็จะต้องประสาน กับเจ้าที่พิทักษ์ทรัพย์ในการที่จะนะครับดำเนินการขอให้มีการเปิดบัญชีนะฮะ ในส่วนของ กลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการเนี่ยผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้เนี่ยนะครับอันนี้เขาก็จะบริการ นะครับโดยที่ นะครับ ให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้แทน หรือญาติที่ได้รับมอบหมายสิทธิ์ จากผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้เอาเขาก็จะมีเรื่องของหลักการในการดำเนินการให้นะฮะ มาดูอีกสักเรื่องหนึ่ง เรื่องของซีเกมมาตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มมีการแข่งขันเริ่มมีการชิงชัยกันแล้วล่ะนะครับแล้วก็กีฬาหลักๆนะครับก็เริ่มแข่งแล้ว ตอนนี้ที่เป็นที่จับตาดูกีฬาหลักๆนี่ก็คือฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงแล้วก็วอลเลย์บอล ฟุตบอลชายเราก็ เปิด นะครับทัวร์นาเมนต์ซีเกมนัดแรกชนะสิงคโปร์ไป สามหนึ่ง ฟุตบอลหญิงเราก็ชนะสิงคโปร์ไป สี่ศูนย์ แต่โค้ชก็บอกว่ายังไม่น่าพอใจมากนักนะครับยังไม่น่าพอใจมากนักเพราะว่ายังเล่นไม่ได้ตามแผนที่คาดหวัง ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันนะครับโปรแกรมการถ่ายทอดสดเนี่ย เดี๋ยวก็คงจะมีการบอกออกมาอย่างเป็นทางการแต่ตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็ต้อง อ่า ติดตามดูกันได้ที่ช่องเก้า อสมท เอ็ม คอท เลขที่สามสิบแล้วก็ช่องห้า แล้วก็ช่อง อ่าสิบเอ็ด นะครับกรมประชาสัมพันธ์ แต่เลขประจำช่องใน ส่วนของ ทีวีดิจิตอลเนี่ยเลขเท่าไหร่เนี่ยต้องต้องขออภัยจริงนะจำจำไม่ได้นะฮะ แล้วมันมีช่องหนึ่งคือช่องอ่ากีฬา เป็นทีวีดิจิตอลช่องกีฬาของกกทเขาบริหารก็คือช่องเจ็ด ช่องหมายเลขเจ็ดนะครับอย่างไรก็ลองติดตามดูครับแล้วก็วันที่ห้านี้จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการซึ่งในส่วนของเจ้าภาพเขาก็บอกว่าเปิด อลังการระดับโอลิมปิกหลายคนก็บอกว่าอย่า ให้เหมือนโอลิมปิก เรื่องหมู่บ้านนักกีฬากันแล้วกันเพราะว่าดูแล้วมันยังดู ขัดขัดเขินเขินอยู่ที่จะใช้คำนั้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้า นะครับส่องประเด็นร้อนกับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนะครับคอลัมนิสต์จากเดลินิวส์ออนไลน์แล้วก็ท่านเป็นนักวิชาการด้วย ในส่วนของช่วงที่สามวันนี้คุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับว่าด้วยสิทธิ์ ของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหา นะครับ ในการดำเนินการทางกฎหมายเอาละพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อในเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus